เลวกว่าไอ้ชัชวินอีกอะ ยังเหลือความเป็นคนอยู่ป่ะ ฮะ ผมเชื่อใจคุณ พ่อผม เชื่อใจคุณแล้วทำไมถึงทำแบบนี้ ทำไมถึงทำแบบนี้ ทำไมถึงทำแบบนี้ ฮะ
คดีมันยังไม่จบนะที มันเพิ่งแค่ศาลชั้นต้น แล้วพ่อนายก็ยังไม่ตาย แค่ต้องสู้ต่อ
ความยุติธรรมที่มันล่าช้าก็คือความไม่ยุติธรรม ตั้งแต่นี้ต่อไป ผมจะไม่เชื่อใจทนายหน้าไหนอีกแล้ว แล้วผมเนี่ยแหละ จะเป็นคนช่วยพ่อผมออกมาเอง